ครับวันนี้เราจะมาที่เดิมนะครับ เหมือนเดิมคือ
ก็คือคุยร้องขายแบบ
พารถเจ้าไอ้หางนี่นะครับ มาอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนคาบูนะครับ
มันจวดว่ะ
เปลี่ยนอะไรบ้างครับ
ขบูครับขบูแดดครับ
เปลี่ยนเป็นคาบูแดดนะครับ
อู้แต่มันจวดว่ะ
เก็บคันเร่งค้างไปแล้วครับดีหนึ่งครับ
โอ้ย
ก็ไปจูนใหม่อีกนะครับ นี่ ตัวขับก็เป็นเจ้าเวฟอีกแล้วครับ เวฟ ถนนล่วงครับ
เยี่ยมคนละเรื่อง
ครับนี่ครับไฟไม่เห็นครับ ว่ารถน่าจะพังนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับได้ครับ
นั่นมาลงดิ นั่นมาลงดิ
มาแล้วครับมาแล้วครับ อือมาแล้วครับนะครับโอ้หน้ากากขาวแล้วครับมาแล้วครับ ไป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 ดี เขาเรียกอะ ชัว เขาเรียกข้างนึกว่า นี่ครับโอ้เขาทำอะไรกันนะครับ เราจะพาไปดูกันนะครับ โอ้อะไรครับ นี่ครับตัวขับครับเจ้าเวฟ เช่นเคยครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูครับ นี่ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองอาทิตย์แล้วครับ ผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ว่าผมไม่ว่างครับ ดูครับดูครับดูครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับโลร้อยสี่ร้อยห้าครับ ว่าแล้วว่าเบียดมันได้อยู่น้ำมันมันลงอยู่นั่น
แม่งก็พ่อ
นี่ครับนี่ครับตัวขับครับ นี่ครับตัวขับครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ โหเดิมๆนะครับ หมอบไปแล้วครับ เนี่ยเขาเรียกแล้วครับ ไอ้ฮิ ได้การมาทำไม เอาเลยครับมาลองถนนเส้นนี้ทีไร ทำพิษทุกทีครับ โหไม่ถึงปีครับ
เอาเว็บไปแข่งเอาเว็บไปแข่งเอาเว็บไปแข่ง
หัว เงาหัว ครับผมเอา หัว ออกตัวเงาหัว นี่ครับ มาถนนเส้นนี้ทีไรตายทุกทีครับ รถคันเดิมครับ เพิ่มเติมคือหางอีกหนึ่งจุดครับ
ลูกติด
ได้การมาทำไม
เฮีย
กูบอกแล้วอย่าผสมถัง
เฮียเฮีย มึงเฮีย
เพื่อนแค่ติ
ครับโอ้
มึงแม่งแดงมึงรู้
ใส่คาบูมาใหม่ครับเจิมเลยนะครับนี่
ลูกติด
ลูก
ลูกฟืดลูกฟืด
ลูกเบรก
เออ
นั่นแหละลูกเบรกแหละ
เอ้ยเหี้ย
บ่ติดบ่ติดเบรก
คันนี้
เบรกกันซื้อเบรกกันซื้อ
ถ้าโชคดีนะครับเสื้อไม่ลายครับ
ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
เสื้อเป็นรอยนะครับถ้า
ไปไปไป
นี่ครับโอ้ <laughs> มาถนนเส้นนี้ทีไรตายทุกทีครับคันนี้ครับ เหมือนเดิมครับโอโจ้ด้วย ครับ ใส่ปั๊มใหม่ด้วยครับ
รอชมเรียบร้อยถึงด้านหน้า
รอชมเอ่อ เรียบร้อยครับดุมย่อหน้าหลังครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เหลืออะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ ไปครับ ครับไปแล้วครับ <laughs> มาถนนเส้นนี้ทีไรก็บรรลัยทุกทีครับ กลับไปถึงบ้านครับมาปุ๊บตายปั๊บเลยครับโอ้ ได้การจริงๆครับ ตามชมครับว่า ทีมงานของเราจะเป็นยังไงครับ ลูกฝืดลูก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 นี่มันฝืดนะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เขาเรียกว่าลูกเบรกเหรอลูกเบรกครับ ก็พูดไม่ถูกนะผม มันก็จะได้การหน่อยนะครับ ยัง นี่ครับ ลูกเบรกครับ ให้ตายเถอะถนนเส้นนี้ไม่เคยทำใครรอด ครับ โอ้เบอร์เบอร์เบอร์ ลูกเล็กดันโลครับลูกโตยันกลับ เอ๊ะ ให้ตายเถอะ เขาทักทายผมครับนี่ก็ใจกลับ พาทีมงานกลับบ้านครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยครับจะมาลองก็มาลองเฉยๆ ได้การมากเลยครับ กลับบ้านครับ เส้นนี้ก็ไม่ไกลนะครับถึงบ้าน ประมาณสามโลครับสามโลสี่โลนี่นะครับ ว่านะครับยันไปก่อน ตามหลังนะครับจะชนท้ายเขา ขับมือเดียวนะเนี่ย เนี่ยขับมือเดียว ครับ มาถนนเส้นนี้ที่ไรไม่รอดนะครับ ตายอย่างหมาเลยครับ เขาแซงผมไปแล้วครับ คันนี้อีซูซูครับดีแม็ก ติดไฟเลี้ยวด้วย เอาไม่เลี้ยวครับเพราะติดไฟเฉยๆ ทำพิษครับ รถไม่ถึง ไม่ถึงสองวันด้วยซ้ำครับทำคาบูแดดมา แปลงใส่คาบูแดดมานะครับ ไม่ถึงวันไม่ถึงสองวันเลยครับ พังอีกแล้ว นะครับ โปรเจกต์ใหม่ก็อะไรก็ไม่รู้ครับ รถพังๆครับจะสู้ ตังก็ไม่มี ขอเลี้ยวก่อนครับ เลี้ยวไปเลี้ยวไป นะครับได้การจริงครับ อันนี้ number one นะครับ อันนี้ บุ๊กเอิญนะครับ number one ไปร้านไปร้านซ่อม ไปร้านซ่อม ร้านซ่อมก็ไม่รู้แล้วเขาจะจะปิดยังครับ รอรถไปก่อนครับรอรถไปก่อน ลูกตีนนะครับลูกตีน <laughs> ได้การมาทำไม โอ้